สวัสดีนะครับพี่ๆนะนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถไถสายเหนือนะครับ กับทีมงานโชคอนันต์แท็กเตอร์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับวิธีการนะครับปั่นลุยนาหล่มนะครับของเจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ประชันกับ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับตู้แอร์นะครับพลังเทอร์โบนะครับดูว่าคันไหนจะติดไหมนะครับวันนี้
วันนี้เรามาดูการวิธีการไถนาหล่มนะครับ
ลุยกับงานนาลมนะครับ พื้นที่นานะครับอยู่ที่สองไร่นะครับ
ทีมงานโชคชัยพัฒน์ รถไถซิ่ง รถเกี่ยวข้าวซิ่ง
เห็นไหมครับ นาลมนะครับลุยงานนาลมครับดินเหนียวเหนียวนะครับนะดินเหนียวเหนียวหนืดๆนะครับ ครับเจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ปะทะกับเจ้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับตู้แอร์ นะครับ สุดยอดครับนาลมครับ ฝากพี่ๆนะฮะติดตามชม ดูกันได้เลยครับ นี่เลยนะครับ เจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับตัวนี้เป็นตัวธรรมดาพี่ถือว่ามีความแรงพอสมควรนะครับ เทอร์โบ สองพันห้า ดีแม็ก นะครับดูความแรงครับดูความลึกครับนะ ครึ่งล้อครับ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว นี่เลยครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ สำหรับเจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ลุยงานลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอบรุ่นใหม่นะครับจอบสองเมตรสี่นะครับถือว่าตอบโจทย์นะครับทำมาได้พอดีตัวกับเจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เลย นะครับ ชมกันดูครับ นี่เลยครับ เก็บมุมนะครับเก็บมุมหน้าข้ามไปแล้วครับ ลุยงานลมๆสบายสบายครับ ไปแล้วครับ ดูครับจะติดไม่ติดนะครับ ติดตามชมดูนะครับจะติดไม่ติดนะครับ ความแรงครับพอสมควรครับนาลมๆเหนียวเหนียวหนืดๆครับดูครับ เกือบมิดล้อครับดูความแรงของพลังเทอร์โบ ไปแล้วครับ ใช้เวลานานพอสมควรครับนาสองไร่ครับนาสองไร่ ไปแล้วครับจะติดหรือเปล่าครับ นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับเจ้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ การทำงานของเจ้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับตู้แอร์จะเป็นประมาณไหนครับ ดูครับใส่กันจมนะครับตอนนี้ใส่กันจมนะครับลุยนาลมงานลมนะครับ แก่แต่ตัวครับใจไม่แก่นะครับแก่แต่จุตัวใจไม่แก่ เดี๋ยวเราจะมาทักทายเขานะครับว่า จะเป็นใครนะครับมาจากไหน นะครับเป็น ชายอายุเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับดูนะครับ แรงไม่แรง <laughs> ดูนะครับแรงไม่แรงดูกระสังหน้าพังไปแล้วนะครับ เจ้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตู้แอร์นะครับพลังงานเทอร์โบ ใส่กันจมนะครับเดี๋ยวดูพลังนะครับ ของเจ้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เลย นะครับถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ นะครับ เก็บงานครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าคนขับ หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ แก่แต่ตัวนะครับใจไม่แก่นะครับเดี๋ยวเรามาดูมาพูดคุยกับ เขาสักนิดหนึ่งนะครับ รถไถตู้แอร์ซิ่ง เนี่ย
ล้อของหลวงมาทั้งต้มต้มเลยน่ะ
ดูคนขับครับดูคนขับ
ฮะ
สุดยอดครับ สุดยอดวิชาดูคนขับครับ เนี่ย <laughs> ไม่ธรรมดา
อ่อนวัยรุ่นเนอะอ่อนวัยรุ่น
<laughs> ผมไม่ให้เลิกได้ไงครับดูครับ นาโลมครับ แอล สี่ เจ็ด เอส พี นะครับ สี่ เจ็ด เอส พี สุดยอดมาทะกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ นี่ครับตัวแรง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด จอมพลังนะครับเทอร์โบ เสริมเทอร์โบนะครับถือว่ามีความแรงพอสมควร โอเคนะครับพี่ๆนะวันนี้พอกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับทุกท่านขอบคุณมากๆสวัสดีครับ